คุณผู้ชมครับ คืนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไป ไล่ล่า บางสิ่งบางอย่างนะครับ ซึ่งมัน มันอยู่ ในห้องนะครับ มันอยู่ในห้องเราเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้านี้มันร้ายมากเลย ไปพูดพร่ำทำเพลง ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้บางสิ่งบางอย่างเนี้ย มันอยู่ยังไงนะครับ ไป เราเปิดประตูเข้าไปดูเลย เปิดประตูเข้าไปดูเลยนะครับ เนี่ย ดูห้องนี้นะครับ ห้องนี้ นี่เป็นห้อง ห้อง นะ ห้องหนึ่งในห้อง ห้องในบ้านเรานะครับ ดูนะครับ เข้าไปเลยครับ กล้องเข้าไปเลย นี่ครับ อ๋อ กล้องจับที่ เนี่ย เราต้องมีอุปกรณ์มาช่วยนะครับ ไม่ใช้อุปกรณ์แล้วมันไม่เห็น เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือในห้องนอนนะครับ เห็นไหม ไอ้เจ้าสิ่งนี้ เนี่ย เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เราต้องใช้อุปกรณ์ช่วย คือใช้ ใช้เจ้า ไอ้ไฟฉายแรงสูงเนี่ย ช่วย เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับ ระยิบระยับไปหมดเลย อย่างกับหิ่งห้อยเลย นี่ครับ เต็มไปหมดเลย นี่ในห้องนอนเรานะครับ ช่วงนี้เวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง นะ ซึ่งทุกอย่างก็เริ่มสงบแล้ว ชนบทก็เริ่มนอนกันแล้ว ดูเห็นไหมครับ เยอะหมดเลย นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรายังย้ายมุม ย้ายมุมนะครับ อันนี้คือบริเวณ เนี่ยริมม่านนะครับ ริม ริมหน้าต่าง ริมผ้าม่าน นี่เราปิดหมดนะครับ หน้าต่างเราปิดหมด นะ ปรากฏว่าเจ้าสิ่งนี้มันยังเห็นไหมครับ มาเป็นหิ่งห้อยเลยเนี่ย ตาเปล่าเรามองไม่เห็นครับ ถ้าไม่ใช้เครื่องมือสุดวิเศษ มาเช็คมัน มาจัดการ มาจับมันแล้ว เราจับมันไม่ได้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่เลย ไอ้เจ้าตัวนี้เลย ตัวสำคัญนะ ทำให้เราเป็นภูมิแพ้ไอจามทุกวัน นะ เราลองดูนะครับ ลองดูไปตามลำแสงนะครับ นี่ครับ ดูไปตามลำแสง เนี่ย เราไม่ ไม่ ไม่อยากเปิดไฟ อายคุณผู้ชม ห้องนอนเรารกมาก เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ให้ดูแต่เจ้า เจ้าสิ่งนี้ เจ้าตัวร้าย เต็มไปหมดเลย นะครับ นี่คือในห้องนอนนะครับ นี่ห้องนอนที่ปิดหมด เราเปิดประตูแง้มไว้ นะ นี่ถ้าไม่เปิดประตูเลย แล้วเปิดพัดลมนะครับ มันจะ มันจะฟุ้งลอยฟ่องเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยประมาณนี้ฮะเนี่ย ไปตามแนวเนี่ย แนวลำแสงนี่ครับ นี่ครับ หิ่งห้อย เห็นไหมครับ หิ่งห้อยที่ไม่พึงปรารถนาแล้วทำให้เราเป็นโรคสารพัดโรค โรคระบบทางเดินหายใจ นี่นะครับ เราไปดูข้างนอกห้องกัน ว่ามันจะมีสภาพแบบนี้ไหม คุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่คือในบ้านนะครับ บ้านซึ่งปิดประตูกระจกหมด ปิดประตูหน้าต่างกระจกนะ ปิดหมดเลยนะครับ ประตูหน้าต่างปิดหมดทุกบาน ไม่มีบานไหนเปิดเลย แต่มันจะมี ลมที่เข้ามาทางใต้ขอบประตูนะฮะ นี่ครับ ทำให้ เห็นไหมครับ เนี่ย เจ้าตัวร้ายเนี่ย เห็นไหมครับ โห หนาแน่นมากเลย นี่ฮะ นี่ นี่ในบ้านนะครับ ในบ้าน ไม่ใช่ในห้องนะครับ นี่อยู่ใน อยู่ในบริเวณ บริเวณกลางบ้านเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ไม่ว่าจะขยับไปทางไหนนะครับ เห็นไหมครับ ตามแนวลำแสงนี่ เยอะมากเลย โอ้ แล้วเราจะทำยังไงกับมันดี ถ้าเนี่ย นี่นะครับ โรคภัยไข้เจ็บ มันก็มาหาเราเพราะเจ้านี่เอง เจ้าตัวร้าย เดี๋ยวเราไปดูนอกบ้านกันนะครับว่า ตอนนี้ข้างนอกบ้านเนี่ยลมก็สงบแล้วนะครับ สองทุ่มครึ่งกว่าๆเนี่ย ไปดูซิว่าสภาพข้างนอกบ้าน เปิดโล่ง จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ คุณผู้ชมครับ นี่นอกบ้านครับ บริเวณหน้าบ้านครับ เห็นไหมครับ บริเวณหน้าบ้าน ซึ่งบ้านเราเนี่ยห่างจากถนนเนี่ยประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เมตร เห็นไหมครับ นี่ข้างนอก บางทีเขาบอกว่า เปิดหน้าต่าง เปิดประตูให้ อากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อห้องจะได้สะอาด ปลอดฝุ่นละออง แต่มาดูสภาพอย่างนี้เราชักไม่เชื่อแล้วนะครับ การเปิดประตูเปิดหน้าต่างเนี่ยแทนที่จะให้ลมถ่ายเทกลายเป็นว่าเราเปิดประตูหน้าต่างเพื่อรับ เพื่อรับเอาเจ้าฝุ่นละอองเจ้าสิ่งนี้เจ้ามหาวายร้ายเนี่ยเข้าไปในห้องเรา เห็นไหมครับ นี่หน้าบ้านนะครับ นี่หน้าบ้านสภาพของชนบท นี่นะฮะ นี่ครับ อันนี้คือสภาพที่สุ สามชุกสุพรรณบุรีนะครับ เพราะว่ากลางวันเนี่ย รถก็จะวิ่งทุกๆห้านาทีจะมีรถวิ่งผ่านเนี่ยวิ่งผ่านหน้าบ้านเนี่ย ทุกๆห้านาทีจะมีประมาณสองหรือสามคัน นะ แล้วก็ ในทุ่งนารอบๆนี่เขาตอนนี้เขากำลังมีเกี่ยวข้าวกันอยู่เพราะนั้นมันจะเป็นตัวผลิตฝุ่นละอองอย่างดี ดังนั้นการเปิดประตูหน้าต่างเพื่อรับอากาศบริสุทธิ์มันกลายเป็นรับเอาฝุ่นละอองพวกนี้เข้าไป นี่นะครับ แล้วแถมในในห้องเราก็ยังมีฝุ่นละอองที่เกิดมาจาก พวกผ้า ผ้าห่มผ้าเสื้อที่เราใช้อยู่ซึ่งมันเป็นผ้าฝ้ายผ้าป่านอย่างพวกนี้ฮะ ผ้าใยพืชนะครับ ซึ่งมีอายุ สองสาม ปีแล้วเนี่ยผ้าเสื้อผ้าที่มัน เก่าหน่อยนะครับมันก็จะมีเศษขนที่หักหล่นออกมาเต็มไปหมดเลย นะนี่คือบริเวณหน้าบ้านนะครับ นะข้างข้างบ้านหลังบ้านก็อนุมานว่าน่าจะมีสภาพเดียวกันนะฮะน่าจะมีสภาพเดียวกัน นะฮะเพราะว่ามี ตอนนี้ลมเนี่ยไม่แรงนะครับแต่ว่า สังเกตได้ว่ามีลมอ่อนๆจางๆทำให้เนี่ยฮะเห็นไหมครับ เจ้าฝุ่นละอองเนี่ยตัวร้ายเนี่ย เนี่ยมันลอยมันลอยไปตามตามลม เห็นไหมครับ นี่ฮะ โอเคครับคุณผู้ชมครับเจ้าตัวร้ายนี่ มันมาจากนอกบ้านแล้วเข้าในบ้านด้วย ไปสมทบกับฝุ่นผงที่อยู่ในห้องนอนเราจากเสื้อผ้าต่างๆนะครับ นี้เราจะทำยังไงกับมันดี ไปดูในบ้านอีกทีครับคุณผู้ชมครับ ไอ้เจ้าตัวร้ายฝุ่นละอองที่มันลอยฟ่องอยู่ที่เรา ให้คุณผู้ชมดูสักครู่นะครับ ถ้าลมนิ่งๆสงบๆสักพักหนึ่งมันจะก็ร่วงลงสู่พื้นนะครับ ร่วงลงสู่พื้นถ้าเกิดไม่มีลมเป่านะฮะ มันจะค่อยๆทยอยร่วงลงพื้นแต่เนี้ยไอ้ไอ้ ละอองใหญ่ๆมันก็จะลงพื้นเห็นไหมครับนี่ฮะ เต็มไปหมดเลยนะฮะตลอดแนวเลยเนี่ยอันนี้คือบริเวณกลางบ้านนะครับ นะเดี๋ยวไปดูในในห้องกันครับไปดูในห้องกันไป นี่คือสภาพในห้องเรานะในห้องนอนนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ นี่ขนาดถูวันหนึ่งตั้งไม่รู้กี่รอบนะครับเนี่ยถูโดยใช้ผ้าผ้าอะไรนะไฟเบอร์ นะครับ ใช้ใช้ผ้าเส้นใยไฟเบอร์นะครับนาโนไฟเบอร์ นะครับ ถูไม่รู้กี่รอบแล้วครับเนี่ย นี่เมื่อเมื่อตอน หัวค่ำเนี่ยสักประมาณสักประมาณหกโมงกว่าเนี่ย ไม่เกินทุ่มเราก็ถูแล้วรอบหนึ่งนะฮะนี่เดี๋ยวก่อนก่อนจะนอนเนี่ยต้องถูอีกสองรอบนี่ฮะเก็บเอาฝุ่นละอองที่มันตกลงพื้นเนี่ยเอาออกไป เห็นไหมครับ นี่ฮะ เนี่ย นี่ขณะที่มันตกลงพื้นมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับ นะฮะ แต่ส่วนที่มันยังลอยอยู่กลางอากาศก็ยังเยอะเลย เราต้องหาวิธีจัดการแล้วครับ เอาไว้กับมันดี นะฮะ นี่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ตามล่าเจ้าตัวร้าย เจ้าสิ่งนี้ก็คือฝุ่นละอองนี่เองนะครับ ฝุ่นละอองเลยครับที่มันล่องลอยอยู่ในห้องนอนนี่ฮะ มาจากฝุ่นละอองของเสื้อผ้าแล้วก็ฝุ่นจากข้างนอกเข้ามาสมทบกันเนี่ย โอ้โหอย่างเงี้ยครับ บ้านของคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับลองลองเช็คดูบ้างยังครับ นะฮะ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นี่แหละคือสาเหตุของภูมิแพ้ แล้วทำไมปัจจุบันคนเรามันเป็นภูมิแพ้กันเยอะมากเลย โอเคครับ ก็บ้านใครบ้านมันก็ลองเช็คกันดูนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะต้องหาวิธีการกำจัด หรือแก้ไขไอ้เจ้าฝุ่นละอองพวกนี้เราจะทำยังไงกับมันเดี๋ยวคลิปหน้ามาชมครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับปลอดโรคปลอดภัย ปลอดปลอดจากฝุ่นละอองทั้งหลายแหล่นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ